สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นไอเดนกันนะคะ อืม โอเค เราเพิ่งมาเล่นนะ ไม่ว่าอะไรกันนะ จริงๆเราเล่นมาตั้งนานแล้วแต่ เอาจริงๆเลยเราก็เล่นแค่ปีนี้แหละ แล้วก็เล่นเดือนนี้ด้วย ก็ไม่ต้องว่าอะไรนะ ถ้าเราเล่นไม่ดี ก็คือเราเพิ่งเล่น โอเคนะ เราเล่นปีนี้ เดือนนี้ แต่เราจำไม่ได้ว่าเราเล่นตอนไหน วันอะไร โอเคนะ ก้อย พร้อม โอเค ไปเลย ไปต่อ อุ๊ย อืม เออ แล้วที่ยูริ ตัวละครเรานะ ตอนนี้เราฝากมาตามหาเพื่อนด้วยนะ เพื่อนชื่อเอยอยู่โรงเรียนวัดไร่ขิงด้วย น้องข้าว ไม่เอา แต่เอาน้องข้าว ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เอ้ย โอเค น้องข้าว ก็มีแค่นี้แหละ ก็ เออ เรากลัวปู่โจเซฟ มาค่ะ เริ่ม พร้อม โอเค ได้เลย มา มาเลยค่ะ มาเลย สัตว์ปู่โจเซฟ มึงก็มาดิสัตว์ ใครกลัวอะไรสัตว์ เออ ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบ ก็คือแบบมันก็ประมาณนี้ก็ เออ ขอโทษนะคะ ที่พูดคำหยาบก็ปกติก็พูดอยู่แล้ว โทษทีนะคะ ชินชูชาชาเกียว โหลดนานแท้เนาะ ไม่ต้องงงนะคะว่าเราเป็นคนภาคอะไร เราเป็นคนภาคกลางแต่เพื่อนสอนภาษาอีสานให้ โอเคนะ ยี่ ก่อนอื่นก็ไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนเลย พอเผลอไม่เจอกล้องก็งงยืนงง สักพักหนึ่ง โอเค ตอนนี้ไม่มีใครนะคะ อียังหาเครื่องปั่นไม่เจอเลย เพื่อนก็ยังหาไม่เจอ ปกติเราหาเพื่อนเจอแล้วนะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเร็ว เอาเร็ว ใคร อี ใกล้มาแล้ว ใกล้มาแล้ว มันใกล้มาแล้ว เออฮือ คือเราไม่หาย เรายังไม่เห็นเพื่อนเลยอ่ะ ปกติเราเป็นคนที่แบบไอ้นี่นะ คือแม่งไปทางไหนกูก็ไปเลย กูไม่กลัวฮัน งั้นก็ต้องตามหาฮันให้เจอก่อนแล้วยอมโดนตีซะดีๆ ไม่ก็ช่วยเพื่อน นี่ไง มาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย ใคร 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 โอ้ยหัวใจเต้นตุบๆ ไอ้เหี้ยแมงมุม ไม่ค่ะ ไม่เอาค่ะ น้องเขากูหนีค่ะ หนี หนี หนูหนี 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 นี่ หนูหนี เอ้ยเหี้ย เอ้ย อ้าว ยอมค่ะ รับแล้ว ไม่ดูกูกดอะไรเอ๊ะ โอเคค่ะ ชีวิตดี อือหือ ขอแป๊บหนึ่ง มาช่วยกูหน่อย เร็วเร็ว มาช่วยผมหน่อยครับ น้องเขากูเป็นอย่างเงี้ยอยู่อะ ไม่อยากให้น้องเขาเป็นอะไรนะ คือน้องเขาแบบ ไล่เดเด เวเดเด เล่นเล่นไปเรื่อยๆ เราไม่มีอะไร แปะเล่นเล่น แปะไปเล่นเล่น แล้วก็เอาตัวไปทับ ทับ เออ โอเคนะคะ กูจะไปอีกไม่นานค่ะ ก็เออ ขอบคุณครับ さよならอาริกาโต อาริกาโต เหลือหญิงตาบอดหรือป้าแป๊ะ ป้าแป๊ะอากายะมาฟา อย่าแก้เตอเตอพอละ ชินซูเสียเสียกิโย มาช่วย ขอบคุณครับ เอ้ยไม่บอกดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวฮันมั่งรู้ อ้าว แป๊บหนึ่ง หาที่ก่อน อืม แล้วคือหัวไม่ชนกันค่ะ เพราะแพะอยู่ตรงนู้น คือเราเป็นคนที่กลัวฮันมาก แต่ว่าก็ยังจะกล้าเดินเข้าไปหาแบบจะๆ เดินเข้าไปหาอย่างแบบจะๆยังไม่พอนะคะ นู่นแป๊ะเป๊ะ ล้อเล่น อีลันจวนอยู่ไหม ไอ้นี่น้ำหอมปะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่อีลันจวน ปั่นต่อไป กูไม่กลัว นี่แหละนิสัยที่แท้จริงของเรา และบางครั้งมันก็ไปอย่างเงี้ย โอเค วันนี้เราจะเล่นบท อืม ก็จะไป อีกไม่นาน แล้วก็ปล่อย แล้วก็มัด แล้วยังไงต่อ แล้วก็รอ แล้ว ดี ตาย อ้าว แล้วพาไปดูอะไร คืออะไรคะ โอ้ my god เออ มาดูคะแนนตัวเองก่อน โอ้โห ทุกคนไม่ได้เยอะ ก็คือรู้นะคะ แต่ฉันรู้เลย เออ ไม่ใช่สิ อันนี้อีเก๋ปะ ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้เลย โอ้โห มึน ขนาดในครอบครัวกูยังจำชื่อไม่ได้เลยเจ๊ง ฉินซื่อเซเซเกียว โอ้โห ต่อไป เพิ่มเสียงหน่อย โอเค ยูริมาได้ไง <laughs> เฮ้ย อุ๊ย คนนี้คนดี คนนี้คนดี คนนี้คนดีอยู่ แล้วก็แบบยูริ โอ้โห เกินเกิน ยูริจ้า ยูริที่อยู่ในชมรมถ่ายรูป ใช่ค่ะ ไปค่ะ ชมรมถ่ายรูป เมื่อกี้เห็นนะคะ พูดอะไรชมรมถ่ายรูป อีเผลอๆนะมัน คนนั้นเขาเล่นอยู่นะ เขาบอกว่า อีสัตว์ จริงๆเรา จริงๆเราชื่อคานาตะสึ จริงๆอ่ะเราชื่อคานาตะสึกินะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อ่ะ คือ แป๊บนึงนะ เราขอชาร์จแบตแป๊บ คือมันไม่ได้ คือมันไม่ได้จริงๆ แล้วคือตอนนี้เราคือแบบเผลอๆแม่งปู่โจเซฟมา เผลอๆอะปู่โจเซฟมา โจเซฟมาเราไม่ใช่อะไรนะคะ ก็แบบ บางครั้งเราก็ชอบอยู่ สบายสบาย พอหันมากูก็หนีแค่นั้นแหละ อืม แล้วมาตีกูซ้ำอีก ครั้งไม่รู้ทำไมชอบหนี ปล่อยกูลงไป เหี้ยเอ้ย พี่ เผลอๆกูโดนตีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โดนจับนั่งอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย อืม แล้วกู เต็มตัว เต็มตัวไว้ก่อน มันโดนอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ ใช่ค่ะ กูไปแน่ๆ โอ้ย ติดอะไร
กำลัง ค้าถูก การแจ้งเตือน ไบเดน
โอ้ เครื่องมี ปั่นค่ะ อันนี้คือต้องดูเวลาด้วย เพราะว่าเราทำคลิป
การอัปเดตพร้อมให้บริการ
เจอ มาช่วยฉัน แป๊บนึง เดี๋ยวเราไป แต่เราก็เป็นครั้งสุดท้าย กูบิน โอ๊ย อีเอ้ย อุ้ย ไต่แน่แน่ กุ้งไต่แน่แน่ เผลอๆนะ เรามานั่งเล่นอยู่ตรงเนี้ย อ้าว แย่งที่ แล้วมึงฉีดตัวเองทำเพื่อ อ๋อ นั่นไง ไปต่อ อะไรเกิดขึ้น เจ๊เล่นเหรอ ให้น้องหายใจแป๊บนึงดิ เกมนี้เป็นอะไรที่ยาวนานมาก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 ของมากมากของมากมาก เออขอโทษ ขอพักหายใจสักแป๊บนึง หมอไปแน่แน่ หมอไปแน่แน่ อี โอ้ อืม เต็ม กูก็ไปเหมือนกัน ไซโยนาระ ยูริไปแล้ว ยูริต้องกำจัดออกจากโลกใบนี้ <laughs> แล้วเล่นนะ ก็ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย